สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน นี่เป็นผลการออกรางวัลหวยลาว หวยลาวพัฒนา ประจำวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รางวัลเลขสองตัวล่างเลขที่ออก เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ รางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออก สามเก้า สามเก้า รางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออก ศูนย์ สามเก้า ศูนย์ สามเก้า รางวัลเลขหกตัวเลขที่ออก ศูนย์ เจ็ดเจ็ด ศูนย์ สามเก้า ศูนย์ เจ็ดเจ็ด ศูนย์ สามเก้า นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวย หวยลาวพัฒนาประจำวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยลาวพัฒนาได้รับเงินกันทุกคนนะจ้า ฝากไว้ในเด้อจ้า ซับตะไคร้กดติดตามและเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในผลการออกหวยลาว หวยลาวพัฒนาใหม่ในมื้อหน้า สำหรับมื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า